อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ ตอนที่ 929 ของหวังหลิน อสรพิษพิฆาตจันทร์ใช้วิชาหาใครเปรียบไม่ได้ในเขตเหนือเป็นครั้งแรก วิชานี้คือการกระตุ้นความโกรธและทำให้เหล่าเซียนที่นี่รู้สึกถึงความแข็งแกร่งเหนือจินตนาการ ถ้าคนจำนวนหนึ่งประเมินเจ้าสรพิษพิโคเศษจันไว้ต่ำไปหรือไม่คิดว่ามันจะเป็นภัยคุกคาม พวกเขาคงต้องโยนความคิดทั้งหมดนั้นออกจากหัวสมองเมื่อผนึกแตกสลาย สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ในใจคือความตกตะลึงจากวิญญาณ วินาทีนั้นรอยร้าวจำนวนมากเผยออกมาบนกระดองทมิฬรอบอสรพิษ ชิ้นส่วนแตกสลายมากมายถูกส่งออกไปทุกทิศทุกทาง ชิ้นส่วนกระดองแตกกระเจิงด้วยแรงกระแทกรุนแรง เซียนบางส่วนหลบไม่เร็วพอและถูกชิ้นส่วนกระแทกใส่ กระอักโลหิตและร่างกายแตกสลายทันที แม้กระทั่งวิญญาณก็หนีไม่รอด มีหลายคนที่โดนเศษกระดองเฉี่ยวเข้าใส่ ร่างกายถูกตัดเป็นสองส่วนโลหิตไหลรินเต็มบริเวณ เกิดเป็นเหตุการณ์สยดสยอง เหตุการณ์ทั้งหมดทำให้รอบด้านเงียบสนิทไปชั่วจังหวะ ราวกับสายตาทุกคู่เพ่งพินิจไปบนสถานที่แห่งนี้ ทว่าในความเงียบนั้นเสียงคำรามจากยุคบรรพกาลโผล่ออกมาจากภายในกระดองทมิฬ เสียงคำรามไร้ขอบเขตใกล้เคียงเสียงคำรามของเทพโบราณแทงทะลุผ่านกาลเวลาราวกับมันคงอยู่ที่นี่มาตลอด เสียงคำรามเต็มไปด้วยพลังไร้ที่สิ้นสุด ดัชนีเทพโบราณลอยออกมาพลังอำนาจไม่อาจอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้ บอกได้เพียงอย่างเดียวว่าโลกคงแตกสลายภายใต้ดัชนีเทพโบราณนี้ ไม่มีพลังใดจะต่อต้านพลังของดัชนีนี้ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องสูญสลาย ร่างศพที่ไล่ตามหวังหลินพลันตกตะลึง ความคิดขาวโพลนชั่วครู่และชั่งใจในการเผชิญหน้าดัชนีเทพโบราณตรงหน้า ตุ้ม วินาทีที่ดัชนีเทพโบราณพุ่งออกไป มันร่อนลงใส่ร่างศพทันทีเสียงปะทุดังกึกก้องโซ่ตรวนทั้งหมดแตกสลาย โลหิตสีดำจำนวนมากไหลออกมาจากด้านหลังเนื่องจากพลังมหาศาลไร้ขีดจำกัดทั้งร่างกายถูกดึงกลับไป ผิวหนังสีม่วงเริ่มแตกสลาย แค่พริบตาเดียวราวกับมันถูกถลกหนัง ตามมาด้วยกระดูกและเลือดเนื้อป่นปี้ ท้ายที่สุดร่างซากศพก็เกิดการระเบิด แม้ลำดับเหตุการณ์ฟังดูเชื่องช้า มันใช้เวลาไม่กี่ลมหายใจเท่านั้น ดัชนีเทพโบราณไม่หยุดแค่นี้และกดดันไปข้างหน้าอย่างโหดเหี้ยม หวังหลินถอยมาก่อนหน้านี้แล้ว ดวงตาส่องสว่างขึ้นมองออกไป เขารู้สึกราวกับเทพโบราณผู้ไม่ย่อท้อคนนั้นอยู่ด้านหลังดัชนี ท่อนแขนหนาของเขากำลังผลักดันดัชนีไปข้างหน้าจนเกิดคลื่นพลังทำลายล้างไร้ขีดจำกัด ร่างยักษ์ของเจ้าสอนพิษติดตามด้านหลังดัชนีเทพโบราณและพุ่งออกไปพร้อมกับหนวดนับไม่ถ้วนของมัน หมอกจำนวนมากแพร่กระจายออกมาจากร่างรูปไข่ สายตาดุร้ายของมันพบเจอหวังหลินวินาทีนั้นหวังหลินรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ สายตาเจ้าสรพิษชัดเจนแจ่มแจ้งไร้ร่องรอยแห่งความสับสน หวังหลินรู้สึกว่าตอนที่เขามองเจ้าสรพิษข้างหน้าเหมือนมันกำลังมองด้านหลังเขา อสรพิษพิฆาตจันทร์ได้รับอิสระและทำให้เหล่าเซียนทุกชั้นฟ้าเกิดความฮึกเหิมครั้งใหญ่ การสู้รบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบางครั้งฝ่ายพันธมิตรกุมความได้เปรียบบางครั้งฝ่ายทุกชั้นฟ้าก็ได้เปรียบตอนนี้เจ้าสรพิษพิฆาตจันทร์ปรากฏตัวอีกครั้งแรงกดดันที่ส่งออกมาสั่นสะเทือนดวงดาว ดัชนีเทพโบราณไม่สลายไปไหนกวาดไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูงสุด เหล่าเซียนทั้งหมดเบื้องหน้ามันระเบิดออกและตายลงไปก่อนจะทันเข้าไปใกล้เสียอีกหวังหลินใช้ชีวิตไปในการแข่งฆ่าแต่จำนวนคนตายในสงครามนี้มีมากกว่าผู้คนที่เขาฆ่าไปทั้งหมดเสียอีกเป็นครั้งแรกที่หวังหลินเผชิญกับสงครามแบบนี้การต่อสู้ระหว่างดาวซูซาคุและเผ่าละทิ้งอมตะกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลย สถานการณ์เปลี่ยนกลับดัชนีเทพโบราณหวีดวิวผ่านอวกาศเซียนทั้งหมดเบื้องหน้ามันแตกสลายโดยไม่ช้าลงแม้แต่น้อยดัชนีเทพโบรสนหวาดเข้าหาเซียนมารปีศาจทมิฬ สีหน้าของเซียนมารปีศาจทมิฬเปลี่ยนไปทันทีขณะที่ดัชนีเทพโบราณเข้ามาใกล้ เขากัดฟันแน่นแพร่กระจายหมอกทมิฬออกมาพร้อมกับฝ่ามือสร้างผนึก หมอกทมิฬเปลี่ยนกลายเป็นนกกระเรียนยักษ์สีดำทันที นกกระเรียนคาบกลีบสีดำไว้ในปากวินาทีที่มันวางกลีบดอกไม้กลีบดอกเรืองแสงสว่างทันที กลีบดอกไม้ขยายตัวสูงมากกว่าหมื่นฟุตในพริบตาและแพร่กระจายออกด้านข้างก่อเกิดเป็นม่านพลัง ดัชนีเทพโบราณเข้าไปใกล้และกระแทกใส่กลีบดอกเกิดเสียงแตกราวขึ้นและกลีบดอกแตกสลายกลายเป็นฝุ่นควันเซียนมารปีศาจทมิฬหน้าซีดกระอักโลหิตและล่าถอยทว่าฝ่ามือขวายื่นออกไปไม้แกะสลักปรากฏขึ้นในฝ่ามือ ไม้แกะสลักนี้ประหลาดยิ่งมันรูปร่างคนกอดหน้าอกใบหน้าปกคลุมด้วยใบไม้จนมองไม่ออกเซียนมารปีศาจทมิฬโยนออกไปโดยไม่ลังเล ไม้แกะสลักเรืองแสงสีดำกลืนกินแสงทั้งหมดจากนั้นไม้แกะสลักราวกับมีชีวิตและต้นไม้เริ่มเคลื่อนไหว ต้นไม้พุ่งตรงออกมาจากไม้แกะสลักทันทีขณะนั้นดอกไม้สีดำยาวพันฟุตปรากฏออกมาจากความว่างเปล่าดอกไม้สีดำทั้ง5ดอกปลดปล่อยกลิ่นอายประหลาด หนึ่งในนั้นพุ่งเข้าหาดัชนีเทพโบราณใจกลางดอกไม้อ้าออกราวกับปากพ่นพลังเย็นเหยียบออกมา ดอกไม้ที่เหลือทั้งสีอ้าปากออกมาด้วยและพ่นควันสีดำจำนวนมาก ขณะเดียวกันแววตาไม้แกะสลักเรืองแสงสีแดงทำให้มันดูเหมือนมีชีวิตขึ้นมาจริงๆมันอ้าแขนออกราวกับกำลังโอบกอดบางอย่างจากนั้นพุ่งเข้าไปในควันดำและยึดจับบนดัชนีเทพโบราณตรงๆเส้นสายสีดำโผล่ออกมาจากร่างมันและแพร่กระจายไปทั่วดัชนีเทพโบราณทันที หวังหลินเห็นเหตุการณ์นี้อยู่ไกลๆและเผยสีหน้าเยาะเย้ยหากดัชนีเทพโบราณสามารถแตกสลายได้ง่ายๆเมื่อนั้นเหล่าเซียนทุกชั้นฟ้าคงไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรนักในการพาเจ้าสรพิษมาที่นี่เจ้าสรพิษพิฆาตจันถือได้ว่าเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่ฝ่ายทุกชั้นฟ้าเตรียมการไว้สำหรับสงครามนี้ หวังหลินกวาดสายตามองไปบนขอนไม้ยักษ์อยู่ไกลๆข้าสงสัยว่าการพุ่งไปข้างหน้าเป็นสิ่งเดียวที่เจ้าขอนไม้นั่นจะทำได้หรือ หลังจากยืนอยู่บนนั้นไปสักพักข้ารู้สึกว่ามีบางอย่างอยู่ข้างใน ความคิดหลายร้อยอย่างแล่นในหัวสมองการต่อสู้ระหว่างสองดาราจักขยายกว้างออกไปไกลสุดขีด ทั้งหมดนี้สำคัญมากสำหรับเขาอีกทั้งเวลาการบ่มเพาะของหวังหลินสั้นเกินกว่าจะเทียบกับเหล่าเซียนเฒ่าเหล่านี้ใด เมตหันงอนั้นเขาจึงมีความรู้น้อยกว่ามาก การต่อสู้ยิ่งใหญ่ครั้งนี้เป็นเหมือนการแสดงวิชาและสมบัติวิเศษ หวังหลินซึมซับข้อมูลทั้งหมดและเรียนรู้พลังอำนาจของเหล่าเซียนขั้นชำระสวรรค์และทลายสวรรค์ไปด้วย หากไม่มีสงครามครั้งนี้คงยากมากที่หวังหลินจะเรียนรู้ได้ณวินาทีนั้นขณะที่เซียนมารปีศาจทมิฬใช้สมบัติเพื่อหยุดยั้งดัชนีเทพโบราณบนฝั่งพันธมิตร ร่างซากศพที่เหลืออีก10ตัวพลันร้องคำรามและพุ่งเข้ามา ร่างศพสีเงินทั้งสองเคลื่อนไหวเร็วมากกว่าตัวอื่นๆ อย่างไรก็ตามแม้ทั้งหมดนั้นจะรวมพลังกันมันก็ยังไม่เทียบกับดัชนีเทพโบราณไม่ได้ ขณะที่เจ้าสรพิษพิฆาตจันทร์พุ่งออกไปมันร้องคำรามอีกครั้งเสียงคำรามทรงพลังสั่นสะเทือนไปทั้งอวกาศคนที่ระดับบ่มเพาะต่ำต้อยจะต้องหลีกเลี่ยงไม่เช่นนั้นจะได้รับบาดเจ็บสาหัสเสียงคำรามของอสรพิษพิฆาตจันทร์เป็นเพียงแค่เสียงคำรามหนึ่งสำหรับคนอื่นๆเท่านั้น แต่เมื่อมันเข้าไปในหูหวังหลินกลับมีความหมายแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง หวังหลินสีหน้าเปลี่ยนไป ฝ่ามือเคลื่อนไหวโดยไม่ลังเลประทับกตะเกณนับไม่ถ้วนลงเบื้องหน้า เตาหลอมเทพโบราณปรากฏขึ้นรอบตัวเองและเขารีบล่าถอย เสี้ยววินาทีที่เขาล่าถอยเสียงคำรามของเจ้าสอนพิษได้ทำให้ดัชนีเทพโบราณซึ่งต่อกรกับเซียนมารปีศาจทมิฬและร่างศพอยู่พลันระเบิด ตุ้มการระเบิดของดัชนีเทพโบราณไม่อาจอธิบายเป็นคำพูดออกมาได้ ทุกสิ่งทุกอย่างภายในระยะ 5,000 ลี้คล้ายกับถูกฉีกกระชากตรงๆเสียงกรีดร้องดังระงมออกมาจากเซียนจำนวนมากที่ถูกดูดเข้าไปในรอยร้าวและหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เหล่าเซียนนับไม่ถ้วนตื่นตระหนกและถอยด้วยความตื่นกลัวพวกเขาเกลียดตัวเองที่ช้าเกินไป อสรพิษพิฆาตจันทร์เป็นเพียงตัวเดียวที่ไม่ได้รับบาดเจ็บเลยมันพุ่งไปข้างหน้าใช้หนวดมากมายกวาดออกไปเพื่อเริ่มการสังหารหมู่ส่วนเซียนมารปีศาจทมิฬซึ่งอยู่ใจกลางแรงระเบิดเขากระอักโลหิตและกระเด็นกลับหลัง เขาไม่เคยตกอยู่ในสภาวะย่ำแย่เช่นนี้มาก่อนในการบ่มเพาะนับหมื่นปี ร่างกายบาดเจ็บสาหัสและตกอยู่ในขอบเหวแห่งความตายตอนนี้เขาเต็มไปด้วยความตกตะลึงในช่วงชีวิตการฝึกเซียนเขาไม่เคยเผชิญหน้ากับอสูรร้ายกาจเช่นนี้ หลังจากนั้นกระอักโลหิตความคิดมีแต่ต้องหนีเท่านั้น ส่วนร่างซากศพนับสิบตนนอกจากซากศพสีเงินแล้วที่เหลือไม่สามารถต้านรับดัชนีเทพโบราณได้เลย พวกมันระเบิดกลายเป็นกองเลือดเนื้อพร้อมกับถูกดูดเข้าไปในรอยแยก กระทั่งร่างศพสีเงินทั้งสองยังถูกกระเด็นกลับหลังโซ่ตรวนบนร่างกายแตกสลายพร้อมกับกระอักเลือดสีดำออกมา ร่างศพหญิงสาวพุ่งตรงเข้าหาหวังหลินทันทีสมบัติแบบนี้ควรจะเป็นของข้าดวงตาหวังหลินส่องสว่างไม่เพียงแต่จะมองร่างซากศพหญิงสาวแต่ยังมองไปยังไม้แกะสลักหักครึ่งนั้นด้วยตอนที่930กลุ่มผู้อาวุโสพันธมิตรเซียนหวังหลินเป็นคนแรกที่ตระหนักถึงสถานการณ์นี้ดังนั้นจึงเตรียมตัวไว้อย่างเต็มที่ชั่วจังหวะก่อนดัชนีเทพโบราณระเบิดหวังหลินถอยกลับไปก่อนแล้วและกระตุ้นเตาหลอมเทพโบราณเขาจึงไม่ได้รับผลกระทบมากนักหวังหลินมองอสรพิษพิฆาตจันและพุ่งหาร่างศพสตรี วินาทีที่เขาเห็นร่างศพนั้นหวังหลินเกิดความคิดอยากขโมยมาตอนที่ดัชนีเทพโบราณระเบิดออก หวังหลินจึงตั้งใจปรับทิศทางของตัวเองเพื่อหาร่างศพเงินตัวนี้ สำหรับร่างศพเงินทั้งสองนั้นร่างบุรุษได้รับความเสียหายหนักเกินไปดังนั้นหวังหลินจึงไม่สนใจ แม้ร่างศพสตรีจะได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นเดียวกันแต่อยู่ในสภาพดีกว่ามาก เมื่อข้าเข้าร่วมสงครามไม่มีใครจะพูดได้ว่าข้าฮุบสมบัติหรอกยิ่งกับสนามรบที่โกลาหลนี้ด้วยแล้ว ดวงตาหวังหลินส่องสว่างฉวยโอกาสแห่งความวุ่นวายจากการระเบิดนี้พุ่งเข้าใส่ร่างศพสตรี ทว่าหวังหลินไม่ใช่คนเดียวที่ตัดสินใจจับปลาในสายธารแห่งนี้ ยังมีอีกหลายคนให้ความสนใจร่างศพสตรีด้วยเช่นเดียวกัน มีทั้งเซียนฝ่ายทุกชั้นฟ้าและเซียนฝ่ายพันธมิตรรวมทั้งสิ้น7คนพุ่งเข้าใส่ร่างศพสตรีจากทิศทางที่ต่างกัน หวังหลินไม่ใช่คนที่ใกล้ที่สุดแต่เขาเป็นคนที่เร็วที่สุด ขณะพุ่งเข้าไปแววตากระพริบเย็นเหยียบสูดลมหายใจไม่กี่ครั้งยื่นมือเข้าหาร่างศพสตรี ดวงตาส่องสว่างและชะลอตัวลงอย่างช้าๆวินาทีนั้นมีเซียนฝ่ายทุกชั้นฟ้าคนหนึ่งพุ่งออกมาเข้าใกล้ร่างศพและยื่นมือออกไป ขณะเดียวกันมีเซียนฝ่ายพันธมิตรอีกคนก้าวออกมาเช่นเดียวกัน เขาอ้าปากและพ่นปราณกระบี่ใส่เซียนทุกชั้นฟ้าคนนั้นแทน ทั้งสองเริ่มต่อสู้กันระยะประชิดฟังดูเหมือนนานแต่ทั้งหมดเกิดขึ้นรวดเร็วยิ่ง ขณะที่ทั้งสองสู้กันเซียนอีกคนใช้โอกาสนี้เข้าไปใกล้คว้าแขนร่างศพและกำลังจะจากไป ทว่าวินาทีนั้นเซียนคนนี้พลันหันกลับมาแววตาตื่นตระหนกเขากรีดร้องขึ้นพร้อมกับร่างกายหดเล็กลงจนเหลือแต่เพียงกองโลหิตการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้เซียนสองคนที่กำลังสู้กันต่างก็ตกตะลึง พวกเขามองร่างศพสตรีและไม่กล้าคว้าจับมันอีก หลังจากพวกเขาลังเลอีก3คนพร้อมกับหวังหลินเร่งความเร็วขึ้นและพุ่งเข้ามาหา ดวงตาหวังหลินส่องสว่างเตาหลอมเทพโบราณปรากฏขึ้นรอบตัว วินาทีนั้นเขาสลับตำแหน่งกับเซียนฝ่ายทุกชั้นฟ้าที่พุ่งอยู่ตรงหน้าเซียนคนนั้นตกตะลึงพร้อมกับรู้สึกถึงพลังแข็งแกร่งกำลังดึงเขา เมื่อเขาคืนสติกลับมาได้จึงพบว่าสลับที่กับหวังหลิน เขารู้ตัวตนของหวังหลินดังนั้นจึงยิ้มบิดเบี้ยวยอมแพ้ต่อสมบัติชิ้นนี้และพุ่งหาชิ้นถัดไป หลังจากใช้วิชาไปหวังหลินจึงเข้าไปใกล้ร่างศพยิ่งขึ้นเซียนสองคนที่อยู่ใกล้ที่สุดเห็นว่าทุกคนกำลังเข้ามาใกล้ พวกเขากัดฟันแน่นและคว้าร่างศพสตรีสาวแทบในจังหวะเดียวกัน อย่างไรก็ตามวินาทีนั้นเซียนสองคนกรีดร้องร่างกายแห้งเหี่ยวจนกลายเป็นกองโลหิตถูกร่างศพดูดซับไป โลหิตควบแน่นกลายเป็นละอองแสงสีแดงระหว่างคิ้วของร่างศพเซียนฝ่ายทุกชั้นฟ้าคนหนึ่งเข้าไปใกล้เขาสวมชุดคลุมอสรพิษแขนขวายื่นออกมาพลางส่งเสียงหัวเราะ แม้จะดูเหมือนกำลังยื่นมือเข้าใส่นางความจริงแล้วฝ่ามือบรรจุวิชาเอาไว้ด้วยเหมือนกำลังจะโจมตี หวังหลินดวงตาส่องสว่างเขามาถึงแทบในเวลาเดียวกับเซียนคนนี้สองดัชนีก่อเป็นรูปร่างกระบี่และผลักออกไปถอยไปด้านข้างเซียนทุกชั้นฟ้าคนนั้นหัวเราะไม่เพียงจะไม่หยุดเขายังเคลื่อนที่เร็วขึ้นกว่าเดิมเอ่ยเสียงกระซิบ แม้กระทั่งเทพสายฟ้าซิ่วมู่ยังอยากได้ร่างศพสวยงามตนนี้ ในแววตาหวังหลินกระพริบเย็นเหยียบขณะที่เซียนคนนั้นเข้าไปใกล้ร่างศพสตรี หวังหลินชี้แขนขวาและเอ่ยเสียงเบาหยุดเซียนคนนั้นสั่นเทาราวกับมีเส้นด้ายมองไม่เห็นมากมายห่อหุ้มเอาไว้และแน่นิ่งไปหวังหลินไม่หยุดแค่นั้นพริบตาเดียวก็มาถึงด้านหน้าร่างศพสตรีหวังหลินยื่นมือออกไปฉลาดมากเขาไม่ได้พยายามคว้าจับนางตั้งแต่เริ่มวินาทีที่ฝ่ามือเข้าไปใกล้พลังดั้งเดิมพร้อมกับพลังเทพโบราณและปลาหยินหยางจึงเข้าประทับระหว่างคิ้วของร่างศพ ปังเกิดเสียงดังปังร่างนางสั่นสะท้านแสงสีแดงซึ่งก่อตัวหลังจากดูดซับเซียนไปหลายคนพลันแตกสลายทันที จากนั้นหวังหลินไม่หยุดอีกเขาคว้าจับร่างศพสตรีสาวตรงๆและผ่านเซียนทุกชั้นฟ้าก่อนหน้านี้ไป ยามที่ผ่านไปยังเตะเข้าใส่หน้าอกอีกฝ่ายโดยไม่ลังเล แสงสีขาวกระพริบหนึ่งคราเซียนคนนั้นกระเด็นอย่างรุนแรงใบหน้าซีดขาวและกระอักโลหิตออกมาคำโต แต่เขาไม่ได้ตายสายตาจ้องมองหวังหลินอย่างดุร้ายถอยร่นพร้อมกับกุมหน้าอกตัวเอง หวังหลินมองร่างศพที่ถือมาด้วยร่างของนางถูกห่อหุ้มด้วยแสงสีแดงซึ่งกำลังรวมกันเข้าหาใบหน้า เหตุผลที่หวังหลินชะลอตัวก็เพราะสังเกตได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นเป็นไปตามที่เขาคาดการเอาไว้เพราะมีเซียนหลายคนตายลงไป หากร่างศพสตรีประหลาดเพียงเท่านี้หวังหลินคงต้องเลิกรา อีกทั้งนี่คือสงครามการป้องกันตัวเองยังคงมาเป็นอันดับแรก หลังจากร่างศพสตรีดูดซับแกนโลหิตเซียนไป3คน ยังมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างอยู่อีกซึ่งทำให้เขาเลือกจะต่อสู้เอามันมา หวังหลินถอยกลับมาแขนซ้ายสร้างผนึกวางกตะเกณฑ์นับไม่ถ้วนบนร่างศพสตรีพร้อมกับแกนพลังดั้งเดิม1ชิ้น จากนั้นเก็บนางไว้ในกระเป๋าพุ่งออกไปเข้าหาอวกาศที่กำลังแตกสลาย การแตกสลายก่อเกิดวังวนยักษ์จนสร้างพลังดึงดูดทรงพลังกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างมีเพียงเจ้าสอนพิษพิฆาตจันทร์เท่านั้นที่สามารถเมินเฉยต่อแรงดึงดูดนี้ได้ ขณะที่มันแข่นฆ่าอย่างบ้าคลั่งไปด้วยตอนนี้เซียนเฒ่าหลายคนจากฝั่งพันธมิตรเซียนกำลังล้อมรอบอสรพิษพิฆาตจันทร์เพื่อป้องกันไม่ให้มันทำอะไรมากไปกว่านี้แม้กระทั่งเซียนปีศาจมังกรเมคาก็ยังเข้าไปใกล้เจ้าสรพิษทว่าเทพโลหิตและคนอื่นๆต่างโคจรรอบอสรพิษและต่อสู้กับเซียนทุกชั้นฟ้าไปด้วย ร่างโลหิตปรากฏขึ้นมาทีละคนพลันพุ่งออกไปต่อสู้ล้างบางเหล่าพันธมิตรระลอกคลื่นดังสนั่นกึกก้องพร้อมกับเสียงคำรามอสรพิษการต่อสู้ระหว่างปรมาจารย์จงเฉินและหวู่ต้าวซานนับว่าสั่นสะเทือนโลกทั้งใบ เสียงดังสนั่นในสายหมอกทมิฬทำให้การต่อสู้เข้มข้นยิ่งยวด การปะทะกันของทั้งสองทำให้เกิดความผันผวนเป็นครั้งคราว แม้กระทั่งเทพโลหิตและพรรคพวกยังต้องหลีกเลี่ยงห่างออกไปไกลสตรีชุดน้ำเงินไม่มีสีหน้าตื่นตระหนกอันใดนางสังเกตการทั้งหมดอย่างสงบนิ่ง ด้านข้างมีร่างศพทองยืนอยู่เงียบๆด้วยใบหน้าเย็นชายันเซียนสีเหลือง5ใบหมุนรอบศีรษะมันอย่างช้าๆลำแสงเคลื่อนผ่านระหว่างยันเซียนแต่ละใบทำให้มันถูกผนึกเอาไว้ต่อเนื่อง สตรีชุดน้ำเงินยกแขนขวาขึ้นมาและเอ่ยเสียงเบาข้าขอเชิญชวนผู้อาวุโสแห่งตำหนักซวน ท่านซวนเป่าที่นับถือเสียงหัวเราะดังก้องท่ามกลางดวงดาวในเสียงหัวเราะนี้ไม่ได้มีระดับบ่มเพาะมากมายนักแต่สมบัติทั้งหมดสั่นสะท้านชั่วครู่ราวกับต้องการจะหนีออกจากเจ้านายตัวเองเซียนมารปีศาจทมิฬที่กำลังหลบหนีพลันถอนหายใจอย่างโล่งอก มิเพียงแค่เขาเท่านั้นกระทั่งเซียนปีศาจมังกรเมคายังผ่อนคลาย เขาล้มเลิกการต่อสู้และถอยร่นอย่างรวดเร็วทั้งสองคนรู้ดีว่าฉายาสี่เซียนไม่ใช่แค่พวกเขา มีแค่จีเฉียนเทียนเท่านั้นที่เป็นเซียนตัวจริง สี่เซียนแห่งพันธมิตรเซียนถูกแบ่งออกเป็นจันทราเมคาเฉียนและเหยาจีเฉียนเทียนคือเซียนเฉียน แต่ละคนมีลูกน้องอีก3คนดังนั้นไม่ว่าจะรวมมันอย่างไรก็จะเกิดเป็นสี่เซียน ความจริงแล้วในการต่อสู้ครั้งนี้พันธมิตรเซียนส่งเซียนเฉียนและลูกน้องอีก3คนออกมาเท่านั้น ส่วนเป่ามีสถานะสูงส่งในตำหนักซวน สิ่งที่ผู้คนในพันธมิตรเซียนเคารพและหวาดกลัวเขาก็คือเขาเป็นผู้อาวุโสที่สามารถตัดสินทุกอย่างในพันธมิตรเซียนได้ ตัวตนเขาจึงโดดเด่นมากขึ้นไปอีกนอกจากผู้คนในกลุ่มผู้อาวุโสพันธมิตรเซียนไม่มีใครรู้จริงๆว่าภายในกลุ่มนี้มีกันอยู่กี่คนแน่ ถึงกระนั้นแต่ละคนก็มีพลังแก่กล้าและสามารถพลิกสวรรค์ได้เลยทีเดียว เหตุผลที่เทียนหยุนได้รับความเคารพและพันธมิตรเซียนส่งคนมาให้ของขวัญวันเกิดเขา ก็เพราะเขาเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้อาวุโสลึกลับนี้ทว่ามีเรื่องเกิดขึ้นจนทำให้สถานะเขาตกต่ำลงถึงอย่างนั้นเขาก็ยังเป็นสมาชิกกลุ่มหากไม่ใช่ว่าเทียนหยุนมีสถานะต่ำต้อยคนแบบหลิงเทียนโฮคงไม่สามารถยืนหยัดขึ้นมาได้เลยตราบใดที่เขาต้องการก็สามารถทำให้ทั้งหมดหายไปได้ในพริบตาทว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์บางอย่างเทียนหยุนยิ่งมีสถานะต่ำลงเรื่อยๆและแทบไม่เข้าร่วมการประชุมเหล่าผู้อาวุโสเลย เขาวางตัวเองออกไปจากกลุ่มกล่าวได้ว่า แม้กระทั่งจีเฉียนเทียนหรือหูเต้าซานที่กำลังต่อสู้อยู่ยังถือว่าเหมาะสมที่จะกลายเป็นผู้อาวุโส แต่เบื้องหน้าส่วนเป่าทั้งสองคนนี้ไม่มีอะไรเลย ไม่มีใครรู้ว่าจะต้องมีระดับบ่มเพาะแค่ไหนถึงจะกลายเป็นสมาชิกกลุ่มผู้อาวุโสได้ บางคนสงสัยว่าแม้ระดับบ่มเพาะจะใกล้เคียงแต่ก็ไม่ได้เป็นหนึ่งในนั้น กลุ่มผู้อาวุโสพันธมิตรเซียนคือพลังอำนาจระดับสูงสุดและเป็นความลับภายในพันธมิตร สมาชิกข้างในคือผู้คุมกฎตัวจริงของพันธมิตรเซียน ส่วนเป่าสวมชุดขาวร่างกายผอมบางเล็กน้อยแต่มีกลิ่นไอดุจเทพ ดวงตาส่องประกายเต็มไปด้วยความล้ำลึกเกินหยั่งถึง หากมีใครมองเข้าไปในตาเขาจะจมดิ่งได้ง่ายๆและอาจจะดึงตัวเองออกมาไม่ได้เป็นเวลานาน เขามีรูปลักษณ์ของผู้อาวุโสตัวจริงปรากฏตัวด้านข้างสตรีชุดน้ำเงินพร้อมกับไม้กวาดเล็กๆในมือ สตรีชุดน้ำเงินเอ่ยเสียงอ่อนนุ่มผู้น้อยขอคารวะอาจารย์ลุง ส่วนเป่ามองสนามรบตรงหน้าและหัวเราะสาวน้อยอาจารย์เจ้าปล่อยให้เจ้าเป็นหัวเรือการรบครั้งนี้และทุกคนต้องฟังคำสั่งเจ้า เขาถึงกับจงใจเลือกสถานที่นี้เป็นสนามรบความโชคดีแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง ส่วนเป่าเอ่ยยิ้มยิ้มคล้ายไม่สนใจการต่อสู้เลยเพียงแค่เขาเห็นอสรพิษพิฆาตจันถึงกับรูม่านตาหดเล็กลงเผยรอยยิ้มอย่างมีนัยยะ